ในปีนี้ ศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทย ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้กำหนดจัดงานเทียนส่องใจ เนื่องในวันเอดส์โลก ครั้งที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องราชมณเฑียร แกรนด์บอลรูม โรงแรมมณเฑียร สุรวงศ์ กรุงเทพ ภายใต้แนวคิด Take the Right Path
เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี นำไปสู่การลดผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ ลดการเสียชีวิต และยุติเอดส์ได้ภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
เราทราบกันดีว่า หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีก็เป็นวันเอดส์โลก แล้วก็งานนะคะที่จัดโดยสภากาชาดไทยนะคะ โดยศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อ เราจัดขึ้นมาทุกๆปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสอง แล้วค่ะ
การป้องกันเป็นเบสเบื้องต้นที่จะให้น้องได้รู้ถึงว่าในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าโรคเอดส์เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็น้องจะสามารถดูแลตัวเองยังไงได้บ้างอะครับ ก็จะพยายามสร้างการรับรู้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนความกังวลเป็นความมั่นใจ การที่เราอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายหรือว่าน่ากลัวเลยนะครับ จริงๆเขาก็เหมือนคนปกติทั่วไป ซึ่งเราอยากจะพยายามให้น้องเนี่ยไม่มองว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นผู้แตกต่าง แต่ว่าอยากให้น้องเนี่ยได้อยู่ร่วมกับเขาให้ได้ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ
น้องๆเยาวชนคนเก่งของเราครับวันนี้เรามีทั้งหมดสิบวง ต้องขอแสดงความยินดีกับ สาม ทีมของเราด้วยครับ เพื่อเป็นการตระหนักถึงความรู้ในเรื่องเอดส์นะครับ ผ่านสื่อภาพยนตร์ในปีนี้ครับ เราจะมาค้นหาครับ The Winner สำหรับการประกวด Music Band Contest ของเราด้วย